บัดนี้ก็ไปใช้จ่ายในครอบครัวซื้อหยังแน่
ก็สิไปซื้อชุดล้างบาตรเนาะคือน้ำเกลือนี่เราก็ซื้อเป็นแก๊สเนาะ
น้ำเกลือนี่ได้
โดย
โอ้
แก๊ส
สบายดีเด้อทางแม่เด้
โดยสบายด
สบายดีเด้อทางแม่
อ
ีโดยโดยโดย
โอ้บ่ลุกมากะยาแม่
โอ้บุรุษมากกายาว่าเครื่องแผลเจ็บแผล
โดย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 
เลย
อืม
กำลังว่าสิขึ้นรถเมื่อทางเฮากันเนาะ
โดย แมน
ทางพระอาจารย์เพิ่นก็เลย ส่งเงินมาให้เอื้อยอีก
อ๋อโดย
ไว้ให้ทางเอื้อยนี่ อ่า
ใช้จ่าย
หยังก็ใช้จ่ายเจ้าว่าสิซื้อหยังก็สายยางบ่
ชื่อท่อน้ำสายน้ำมันนะ
อ
ไปืซื้ออันสายยางใหม่เนาะเพราะว่า
ม
โดย
อันเราได้เปลี่ยนไดน้ำแล้วมันก็เพิ่มขึ้น
อืมโดย
อัน ท่อน้ำเป็น25 P25 เนาะ
อืมพี่สาวหาเพิ่ม
โดย
ท่อใหญ่
ขนาดขึ้น
เพิ่มขนาดขึ้น
เพิ่ม
อืม
โดย
อ
ขนาดใหญ่กว่าเก่าเนาะ
โดืยโดย
ม
โอ้
วันนี้ก็ไปใช้จ่ายในครอบครัวซื้อหยังแน่
ก็สิไปซื้อชุดล้างบาตรเนาะคือน้ำเกลือนี่เราก็ซื้อเป็นแก๊สเนาะ
น้ำเกลือนี่ได้
โดย
โอ้
โอ
แก๊สหนึ่งก็
้
ตกอยู่420บาทแล้ว
แก๊สได้มีจักอันเลย
แก๊สหนึ่งมี10อัน10อัน10กระปุก
อืม
10
10
โดยโดย
กระปุก
ขวด
โดยโดยคือขวดซำนี้นี่ล้างได้จักเทื่อจ้ะ
โดย ขวดส่ำนี้นี่ได้อยู่ประมาณอัน2อาทิตย์
โอ
อ้ืม
ขวดละ 2 อาทิตย์
ก็ถือว่าก็ประหยัดอยู่เนาะ
โดย
2
อื
ประมาณ
อาทิตย์ ต่อขวดหนึ่ง
ม
อืมโดยโดย
หากคือล้างบาตรได้ล้างมื้อละเทื่อเนาะ
ล้างมื้อละเทื่อ
โอ
ซะแม่นว่าแม่เพิ่นอันนั้นอันนี้มันเปื้อนบาตรแล้วก็ต้องเปลี่ยนแหละเปลี่ยนแล้วก็ล้างให้ม่
้ โอ เปลี่ยนล้างมาอีกเนาะ
อืมต้องเปลี่ยนต้องล้างตลอด
โดย
โอ
เด้ตัวนี้เนาะ
้
แล้วแม่ยังสะคือสำลี
อันตัวนี้ก็แม่น เวลาเราล้างแล้วล่ะเราก็เอาไม้สำลีตัวนี้ชุบน้ำเกลือเนาะเราก็ไปเช็ดเข้าไปเช็ดอยู่ในบาตรโพรงบาตรนั่นเด้
โอ้
เพราะว่าให้มันสะอาดนั่นแหละ
โต
โอ
โตที่มองมันเลิกบาทเลิก
บา
้
บ่
โดยแม่นแหละ
ทเลิกนะเด้อืม
เพราะว่าสำลีนี่แม่นเขาฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้ว
โอ
อื
แล้วก็เอา
้
ม
ผ้าก๊อซตัวทางในตัวนี้ก็บีบอันชุบน้ำเกลืออีกแล้วก็บิดหมาดๆแล้วก็ยัดเข้าไปอีกแล้วก็ดึงออกมาตัวนี้
อืม โอ
อื
เราต้องซื้อ
้
ม
แบบนี้ตัวที่เขาฆ่าเชื้อแล้วโดย
อืมโดยโดย
ส่วนหลายเครื่องอันนี้นี่เอามาแต่ฝั่งไทยหมดเนาะเนาะ
โดยแม่น
โอ้
แต่บ้านเราก็อย่างคือตัวนี้หาหมดสะหวันนะเขตนี่ก็บ่มี
โอ
โอ้แม่ยังเอ่ย
ร้านขายยาบ่มี
้
ยังก็
อันนี้สิเป็นอันตัวติดบาตรนั่นแหละตัวที่มันเป็นขนาดใหญ่เนาะนี่
โอ้
โอ
โดยโดย้
ร้านยาอยู่ในสวรรค์เรานี่บ่
อื
อื
มีขาย
มบ่มีขายเนาะมี
ม
โดย
แต่ทางฝั่งมุกดาหารฝั่งไทย
มี โดยมีแต่ว่ามันน้อย
อ
โดย
มันใหืญ่แบบนี้ล่ะบ่มี
ม
อื
โดย
โดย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 
มโดยโดย
แต่ตัวนี้ก็คือกันตัวนี้ก็เป็นตัวติดบาตรคือกัน
เท่าไรราคาเพิ่น
250กล่องหนึ่ง
ว้า
อื
เนาะแต่ละกล่องหั้นนะเนาะ
ม
ของหนึ่งก็บ่
จริงเนาะ
โดย
ธรรมดาเนาะ
แม่นบ่ธรรมดาเนาะ
ตัวนี้ก็75บาท
อืมใช้ได้โดนอยู่บ่เอ่ย
อืม
ใช้ได้อันประมาณอาทิตย์หน่อยๆก็หมด
อืม
อืม 75 บาทบ่มีแต่75ได้มันมีจักอย่างอะเฉพาะเฮาล้างบาทเดียวเลย
เฉพาะอันนี้ก็80 บาทละ กล่องหนึ่งถุงมือ
ถุงมือ อืมใส่ละทิ่มเลยบ่
และมัน ใช้แล้วถิ้ม้โลด
โอ ถือว่า
โอ
เราต้องใส่
้
ล้างทุกเทื่อต้องใช้ถุงมือ
ถุงมือใด โดย
โอ
อืม้
อันมานี่อันนี้ก็ถ้าเป็น4คูณ4นี่กล่อง105 บาท
อืมโดยโดย
อื
105 บาท
อันนี้ 3คูณ 3
ม
ตัวนี้3คูณ3 3คูณ3 นี่ตกอยู่ประมาณ70กว่าบาท
อืม โดยต้องบอกของไผเพิ่นสิฮู้อยู่ได้เพราะว่าแม่เฒ่า
อืม
โดย
เพิ่นเคยใช้เนาะ
โดย
โดย
<laughs> อ่า
นี่แหละวนวนไปวนมาก็ซื้อไปนี่
อ่ารวมเบิ่งนี่ จักอันละกล่องอันละกล่องนี่เทื่อหนึ่งนี่เนาะสมมุติว่าเราสะสมใส่กันเนาะ
โดยไปแต่ไปเอาเทื่อหนึ่งเนาะไปเอาเทื่อหนึ่ง
มันก็หลายร้อยเด้นี่หลายพันน่ะนะ
ไปเอาเทื่อหนึ่งนี่เราต้องเอา อันตัวนี้ก็สองกล่องสามกล่องแล้ว
โอ
โดย
้
อย่างตัวนี้ก็เราต้องซื้อบ่ต่ำกว่า 10
โดยโดย
โอ
โดย้ แบบซื้อตุนไว้โดย
<laughs> มันจังคุ้มเนาะเอ้ยเนาะอืมแล้วสิเบิดละบ่บัดยังเท่านี้บ่เดือจังได
อย่างเท่านี้แหละ
อื
อื
ม
ม
โดย ก็คือทางเวทีเพิ่นก็ได้โอ้ลมนำพระอาจารย์เนาะเพิ่นก็สิเข้าใจความ การใช้จ่ายของเอื้อยเนาะ
แม่น
ว่าทางเพิ่นว่าขาดเรือหยังแน่นบ่เพิ่นถามเจ้าบ่
โดย
สายยางอิหยังโอ้ก็หลายได้เนาะแนวเพิ่นถามก็เฮาก็บอกเนาะ
ก็มี อันแพมเพิร์สเนาะแพมเพิร์สแล้วก็ผ้ารองเหี่ยวอีก
อื มเนี่ยแพมเพิร์สอีกแล้วนี่ อืม
หลายอย่างอะลี
หลายอย่างเนาะ
โอ้
คือว่า แม่นว่าเงินซื้อกินซื้ออยู่นะมาถิ่มใส่ตัวนี้หมด
โอ้โดยโดย
โอ้คือแพมเพิร์สนี่ต้องใช้ประจำเลยว่าใช้แต่ช่วงกลางคืนหรือไปจั่งซี้บ่
ใส่ตลอด24ชั่วโมง
โอ
ตลอดได้บ่เสิ้ริม
เลย
ใช้ตลอด24 ชั่วโมง
โดย เพราะว่าขออนุญาตเนาะสมมุติว่าอันนั้นอันนี้ออกมาเพิ่นก็บ่รู้เมื่อแล้วหั้น
แม่น
โอ
นะบัดนี้เพิ่น้ก็ต้องรอง
บ่รู้สึกเลยเนาะ
โดยๆๆๆ
โดยเพิ่นก็ต้องรองไว้ตลอดนี่
ต้องห้องไว้ตลอดเนาะ
อื
โดย
มโดยโดย
โดยๆๆ
บัดนี้คือผ้าปูบ่อนนี่ก็บ่อันธรรมดาอีกเดะนี่มันกันเหี่ยวได้นี่เป็นแบบนี้
โอ้เป็นอะไรนะ
เวลาเราเหี่ยวลงไปหรือว่าถูกน้ำนี่มันบ่ลงฮอดอันมันบ่ลงฮอดบ่อนนอน
ตัวปูนี่บ่
อืม
โดย
โอ้เท่าไดราคาบัด
มันแบบบ่ซึมเนาะน้ำบ่ซึมเนาะ
ถ้าว่าเราซื้อในอันอินเทอร์เน็ตใน Lazada อิหยังหั้นเนาะก็ตกอยู่อันละ100กว่าบาท
โดย
โอ
โอ
200โดย้ บัด้นี้เราก็ซื้อสามผืนได้เพื่อเปลี่ยนนะ
เพื่อเปลี่ยน
อื
โดยก็ตก
เพื่อขาดนำ
ม
โดย
<laughs> โอ้ใช้จ่ายหลายเนาะฟังในพิมพ์เราเนาะ
ถือว่าหลายอย่างพอสมควร
โดย
หลายอย่างพอ
เนาะ
บัดนี้
สมควร
อัน
โดยๆ
บ่อนนอนแผลกดทับนี่ก็7,200นี่นะ
อ๋
อื
บ่แม่น
ออัน
ม
นั่นแหละ
ที่นอนนี่ไหน
แม่น
อื
เป็นที่นอน Family Foam
ม โดยโดยโดย
เนี่ย นั่นแหละค่ะมันเป็นอันนี้แหละมัน
อืม
อืม
ไปกับตัวนี้แหละเงินน่ะ
โดย
โดย
อืม
เพราะว่าอันเวลาเรานั่งนี่ มันบ่ยุบเลยมันบ่คือเสื่องิ้วหรือเสื่อธรรมดาแม่น
อื
โอ
บ่
ม
มันจะคืนรูปแม่นบ่
้ ตึงขึ้นมาแล้วเนาะ
แม่น
อืม
อืม
นอนก็เป็นจังได๋ซะแม่สบายตัวบ่
เออสบายขึ้น
โอ
มันบ่ฮ้อน้
ใครกว่าที่นอนธรรมดาเนาะ
แม่
อืม
ที่นอนธรรมดาบัดมันเปปึ๊บมันก็จะ
มันเป็นฟอกลงไปตัวนั้น
แม่มันเป็นห้อยลง
อืม
เป็น
ไป
โดย
ห้อยลงไปแล้วมันฮ้อน
โลดเนาะ
ที่นอนน่ะนี่ค่ะมันเหมาะกับคนที่เป็นแผลกดทับเนาะ
อืม
โดย
โดย
เพราะว่า
โดยโดย
โดย
เวลาคนเป็นแผลกดทับน่ะมันเวลามันเต็งลงไปน่ะมันสิ บ่ไปเต็งอันกับบาดของเราหั้นนะแล้วมันสิเฮ็ดให้บาดเราบ่เจ็บ
อื ม
อืม
โดย
แต่คือบาดเป็นบาดนี่ก็รู้สึกเจ็บคือกันเนาะแม่เนาะ
นอนนี่บอกว่าเจ็บแห้งปานใดลูกมันนุ่มนะ
โอ้แต่ก็รู้สึกคือกัน
บ่
ก็รู้สึก
รู้สึก
โอ้โดยโดย
เจ็บอยู่แต่ว่า
เจ็บ
มันบ่เจ็บปานใด
มันก็ไข้หั้นนะเนาะ
บ่เจ็บปานใดเนาะ โดยโดยโดย
มันนุ่ม
ดีขึ้นหลายเนาะ
อื
แล้ว
ม
คันแต่ตักกับอันเชิงนี้เฮานี่บ่ได้เจ็บ
สมราคาอยู่ได้เนาะพิมพ์ 7,500
โดย
โอ
บ่
้
โดย
โดยโดย
อืม
7,500
คันที่นอนบ้านเฮาก็ลำแสนลำได้แน่เนาะ
แม่น
ก็ประมาณ500บ่บ่เข้าไป
โดย
อืม
500-600 พัน
500-600 นี่แหละเนาะนี่ก็7,000 กว่า
1,000 กันยังแพงกับ1,000เนาะที่นอนเฮาแบบว่าคนเฮาธรรมดานะ
แม่นๆอืม
อื
อืมบ่เว้าหลายเนาะ
ม
โดย
ทางเฮาก็ค่ำแล้วบัดนี้
โดยโดยโดย
ก็สิได้มอบเงินให้ทางได้พิมพ์เพิ่น
เป็นครั้งที่
สอง
สองเนาะ
แม่น เท่าไรว่าเข้าไปนับบ่
เออกะหลายอยู่เนาะ
หลายพอสมควรเนาะ
โดย
หลายใบอยู่บ่จักไป
หลายใบอยู่
หลายใบเลย
โดยก็เป็นจำนวนเงินก็เนี่ยพี่น้อง
โดยโดยโดย
โดย
10,000 บาทไอ้พี่เมย
ให้ทาง
ทางแม่บ่ฮู้ซ้ำว่าจ๊ะ
บ่โห
<laughs>
ไอ้พิมพ์ก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่า เราโอ้ มีแต่คุยกันเรื่องที่ว่าค่าใช้จ่ายใช่เนาะยังบ่ได้ฮู้ว่าสิโอนนะเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
บ่คิดบ่ฝันว่าสิเพิ่นสิส่งมาไวขนาดนี้เนาะ
โดยโดย
บ่คิดบ่ฝันเลยเพราะว่า ทำอิฐก็เว้ากับแม่ว่าดีใจแล้วเพราะว่าได้บุกเบิกอันดินนี่แล้วก็ได้
อื ม
มีช่องทางทำมาหากินแล้วแล้วก็
โอ
อืม
แต่ว่าเรื่องอัน
้
สุดล้างบาดล้างแผลนี่พระอาจารย์เพิ่นก็ถามว่ามีตัวใดจำเป็นแห้น่ก็เลยบอกเพิ่น
โอ ตัวใดจำเป็นแน่เนาะ
อื
แล้วบ่คิดว่าเพิ่นสิช่วยแต่ว่าเพิ่น
ม โดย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 
คิดว่าเพิ่นถามซื่อๆ
แม่น่ะแหละเนาะโดย
โดยโดยโดย
โดย
โดยดีใจนำใจแหละมอบเงินให้เอื้อยเพิ่นก่อนพี่น้อง
เออให้ดีใจน้ำเอื้อยเพิ่น
โดยนับเบิ่งได้อค่ะ
เป็นครั้งที่สองเนาะ ทาง
ครั้งที่สองมือเดียวเลยเนาะ
เฮาก็ โดย
โดย
ครบบ่
โดย
ดีใจนำ จะได้ไปซื้อของ
ดีใจนำเด้ อ
ให้แม่แน่ กะเครื่องเฮ็ดอุปกรณ์อิหยังล่ะปลูกพืชเนาะ
โดย
เฮ็ดสวนเพิ่นนั่นแหละ
โดย
เนาะ มาบัดหน้าบัดในเพิ่นแหละสิได้เห็นสวนเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
เขียนดอกไม้สีเขียวแล้ววันนี้เนาะ
เห็นดอกไม้สีเขียวสี
เห็นดอกไม้สีเขียวแล้วมัน
<laughs> เลย
เขียวแล้วก็จะเป็น
จะเขียวแล้ว
เลยเลย
สีเหลืองได้บัดนี้นะ
ก็เป็นสีเหลืองเนาะ
แม่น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 
โดย
ผักบุ้งหยังกระปลูกเนาะเอ้ยเนาะก็ไปหาเบิ่งเพราะว่าสายยางนี่ก็
โดย
ต้องใส่ลายอยู่แม่นบ่
โดย
อาจจะเป็นโคนหมดเลยเนาะเป็นโก้หมดเลยเนาะ
40 เมตรก็อาจสิสองม้วนเนาะเพราะว่าม้วนหนึ่งก็มี30 เมตร
โอ
ม้วนป้ลายนี่แหละโดย
อืม
30 เมตรก็แพงอยู่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
โดยแม่นแหละ
เอาตัวมันที่ว่า
อืม
เหยียบแล้วบ่แตกเด้อเด้อถามมึงเด้อเนาะมันจะมีมันจะทนเนาะว่าของไผ
โดย โดย
โดย
เนาะ
โดย
โดยแม่น
อืมนั่นแหละเนาะ มันแบบเขาจะคุณภาพตากแดดอ่อนถึงลมมันแข็ง นะ
อ๋อโดย
มันเลยแบบว่า ทนทาน
โดย
มันจะกุ้มหลายปีเนาะ
แม่นจะกุ้มหลายปีของน้องซื้อหา
คันเราเอา
5-6 ปีอะ
ของราคาถูกบัดมันบ่
อ๋อ
คุณภาพบ่ดี
ก็ยังบ่ได้แบบรถก็เหยียบไปเลย
โอ้ค่ะอยู่เนาะ
แม่นแม่นจะลองถามมึงเลยเด้อ
โดย
จะออกสีฟ้าๆเลยอะ
อืม
นั่นแหละคุณภาพเขาเน้นคุณภาพเนาะ
อืม
ถ้าว่ามันแพงก็เอาแบบว่าเอาแบบดีแบบดีส่วนหนึ่งเนาะแบบบ่ดีส่วนหนึ่ง
โดย
ว่าง่ายๆว่าตัวบ่ดีนี่ก็บ่ว่าของเพิ่นบ่ดีเนาะเอาคือว่าการใช้งาน
โดย
แบบว่าเรื่องคุณภาพของสินค้าเนาะ
เลย แม่นคุณภาพของสินค้า
โดย
โดยโดยโดย
ก็ดีว่าทุกอย่างนั่นแหละเนาะโดยแล้วแต่คนสินิยมใช้
<chuckles> อืม
โดย
ส่วนหลายเราซื้อตลาดหลักแปดพู้นแหล้วบ่
ไปซื้อใช้อะ
คิดว่าสิข้ามไปมุกแล้วก็ซื้ออุปกรณ์
โอ
โอ
ล้างบาดล้างแผลให้แม่แล้วก็
้
้
สิซื้อฝั่งนั้นกลับมาเลย
โอเคแม่นอยู่เพราะว่าสาย
โอเค
โดย
ยางที่ว่า เฮาก็ซื้อของไทยนั่นแหละ
โอ
เนาะบ่ซื้
โดย
้โดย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 
อ อืมแม่นแม่น
เพราะว่า
มื้อใดสิไปอะ
คิดว่าสิไป มื้อนี้วันหยังละมื้อนี้
มื้อนี้วันเสาร์
วันเสาร์
โดย
อาจสิวันพุธ
โอ
อื้
มันมีตลาดบ่หรือว่าจั่งใด
ม
ก็สิไปห้างไปหยังนี่ล่ะ
โอ
อื้ม
เที่ยวขึ้นห้างบิ๊กซีจังซี่เนาะ
โดย
แต่ว่าสายยางนี่ในร้านในหยังนั่นแหละเนาะ
โดยนั่นแหละ
อืมอืมอืม
แต่ว่าอันลองไปถามเบิ่งตามร้านค้าบ้านเราแล้วก็คือว่าแหละเนาะเพราะว่า เพิ่นก็ ว่าเอามาจากทางนั้นเพิ่นก็กิน
นำมาจากฝั่งไทยแม่นอยู่
กำไรแล้วนะก็เลยคิดว่าสิไปค้นเอาเอง
อื ม
อื
โอ้คือเราไปเอาสินค้าแต่เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้คิดค่าข้ามด่านข้ามหยังบ่ซั้นแบบใด
ม
บ่เราก็ใส่รถเมล์ใส่รถทัวร์มาโลด
บ่มีเนาะ โอ
อืม้
โดยโดยโดย
เพราะมันก็บ่ได้หลายเนาะ
โอ้โดยโดยโดย
อืม
อืม
มาแม่ขึ้นมาลูก
อวยพรให้พระอาจารย์เนาะจะทั้งเจ้าก็สิได้เศร้าไว้ๆทั้งเพิ่นซอยก็ ดีใจเนาะเพิ่นก็ได้
โดยแม่พรขอ
อัน
ขอบบุญขอบคุณ
โดยโดย
นำคุณพระอาจารย์เด้อที่ ได้ช่วยเหลือให้ได้มีทางทำมาหากินเนาะทาง โยมแม่พรก็ดีใจสุดๆที่ได้ลูกได้ อยู่ดูแลเบิ่งแย่งแม่ได้เฮ็ดงานทำไปนำ
โดย
แล้วก็ขอให้ ทางคุณพระอาจารย์เพิ่น มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเจริญทั้งโลกทั้งทางธรรมเด้อคุณพระอาจารย์เอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆสา
โดยสาธุเนาะโดย
โดยโดยสาธุเนาะ
อืม
อืม
ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
แต่ส่วนพิมพ์ก็ ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณนำพระอาจารย์เนาะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุด แล้วก็ขอให้พระอาจารย์ก็พบแต่ความสุขความเจริญบ่ว่าทางกายและจิตใจเนาะแล้วก็ทาง
โดย
สิ่งที่ตั้งใจคิดไว้ปฏิบัติธรรมเนาะขอให้พระอาจารย์ก็
โดย
พบแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปสาธุ
สา
สาธุเนาะ
ธุเนาะ โดยอยู่ดีมีแรงคือกันทั้งเจ้ากับแม่กันเนาะ
อืม
โดย
ขอให้เจริญปลูกอิหยังก็ให้ได้เนาะ
โดย
ให้ได้คำได้ขายเด้อแม่เด้อเลยตาไอพิมพ์เนาะ
อืม อืมเลย เลย
กะอิหยังแล้วเพิ่นว่าซื้อได้ขายมาเนาะไปขายอิหยังก็มีแต่คน
เอาสิได้คลายมาร
คนมักคนนิยมชมชอบอิหยังหั้นนะของเฮาสิไปขายกันเนาะ
โดย
โดย
โดย <laughs> นั่นแหละแม่
อืม
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
อืม
ทางเฮาก็สิได้เมื่อได้ซะเด้อ
เราขอ
เพราะว่า
เลยเลย
ขอบใจน้ำลูกหลายๆเด้อ
โดย
ทั้งสาม
เลย
โดย
เลย
มา
บ่เป็นหยัง
เลยเลย
ขอบใจหลายๆ
หาแม่ซอยสู้
โดยโดยโดย
เลยเลยเลย
ขอให้เดินทางปลอดภัยให้เจริญ
เลย
โดย
รุ่งเรืองร่ำรวยเด้อลูกเด้อ
สา
เลยส
ช้า
ธุเนาะโดย
าธุ เลยเลย
นี่แหละเป็นกำลังใจให้เนาะมีหยังก็โทรหาเอ้ยพิมพ์เลยเนาะ
อืม
โดย
มีเฟซมีไลน์เพิ่นแล้วเอาบ่มีไลน์มีแต่เฟซ
อืม
ไลน์บ่มีเลยนะไว้เล่นเนาะ
บ้านเราบ่ได้ใช้ไลน์เนาะ
โดยโดย
ส่วนหลายลิ้นแต่ Facebook แต่บ้านเราเนาะ
แม่นแม่น
แม่
<laughs> ลิ้น Facebook WhatsApp แม่น WhatsApp
แต่ WhatsApp WhatsApp เท่านั้นแหละ
แม่น
ใช้หลายอยู่ทางฝั่งลาว
เบิดแอปเบิดแอปใช้แต่เขาเจ้าว่าใช้ได้แต่ภาษา เบอร์ลาวบ่ บ่ฮู้เลยแม่นบ่
แม่น
มันบ่เคยใช้จริง
ต้องเซฟเบอร์ลาว
บ่
แม่น
เขาแล้วจั่ง
โอ้
แบบ WhatsApp ต้องสื่อสารกันได้ต้อง save เบอร์ไว้จังซี้นะ
โอ
โดย
ถ้าบ่บันทึกเบอร์นี่ก็สื่อสารกันบ่ได้คือเก่าจังซี้
้ โอ้ซั่นบ่
แม่น ต้องบันทึกเบอร์ไปซังไว้ซะก่อนจังซี้
บ่ค่อยรู้ปานใดเนาะพี่เนาะไปใส่เฟซใส่ไลน์มื้อนี้หน่อไม้น่ะรดน้ำไว้นำแม่เด้อสายยางถึง
คือ
โดย
แล้วบัดนี้น่ะ
โดย
มาบัดหน้าจังได้แกงเนาะ
โอ้
แม่น เพราะว่ามัน
เรา
อืม
แถวนี้แบบมีแต่ยานางบ่มีอัน
แม่นอย่านางหลายหลาย
หน่อไม้นะ
โอ้
แต่ตะกี้เอ้ยเพิ่นบ่มีสายยางเลยเนาะคันว่ามื้อหน้าเพิ่นไปซื้อมาแล้วก็รดน้ำแล้วได้ฮอดขายเพิ่นได้ไว้ยามนี้นะ
โดย
อื
เนาะ
เออแม่
ม
หรือว่ามันสิบ่โป่งบ่หน่อไม้สังไพหรือว่าแนวใด
เร่งน้ำใส่ขึ้น
โอ้ขึ้นเนาะ
ขึ้นอยู่โดย
อืม
นั่นแหละเนาะ
คือช่วงฤดูฝนนี่ก็ออกหลายหั้นแหละเนาะ
อืม
โอ้
อยากให้เอื้อยเพิ่นก็มีรายได้นะพี่น้องหน่อไม้นี่หน้าแล้งนี่ขายดีได้บ่ซิ
โดย
โดย
ๆแม่นแหละ
เนาะ
แม่น
แม่นแหละ
นั่นแหละอย่านางแม่ยังแม่เจ้าก็ไปขายเองก็ได้เนาะในตลาดมีหยังซี่นะ
โอ้
ก็แม่ก็นอนได้ชั่วคราวแม่นบ่อยู่ได้เนาะ
เออได้ นอนทาอะไรอยู่คันบ่ห้ามมื้อห้ามคืน
โอ้
โดยบ่ข้าม
คันห้ามมื้อห้ามคืนแล้วมัน
เออ
ข้ามมื้อข้ามคืนบ่ได้แล้วเนาะโดย
ยังล้างแผล ล้างแผล
อืมถือว่าต้องได้ล้างแผล
ล้างแน่เปลี่ยนแน่ทุกอย่างหั้นแหละเจ้าเฮ็ดบ่ได้เนาะ
แม่
อืม
ย่า
อ่ะสู้ๆไอ้พิมพ์
โดยโดย
อ่ะถ้าเฮาก็เมื่อกันเด้อแม่เด้
เอาก็ขอตัวกลับก่อน
อ
เลย
เนาะโดย
โดยสบายด
เจ้าสีบายด
สบายดี
โดย
ี